ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี โอเคค่ะ เอ่อ สัญญาจากคลิปที่แล้วนะ ว่าเราจะมาสอนสมัครกันนะ ก็ วิธีการสมัครนะ พิมพ์เข้าไปเลยว่า เอ่อ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ ก็ให้พิมพ์เข้าไปว่า เอ่อ อ่าเป็นพิมพ์ขึ้นมาสิ ให้พิมพ์เข้าไปว่า slash แล้วก็ เอ่อ R E G I S นะคะ แล้วก็ T E R นะ อืม ก็พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ T E T E G I S I S T E R นะ แล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณนะ ก็ให้คุณสร้างรหัสเองนะห้ารหัสปุ๊บ มันก็จะนี่เลย แล้วก็สำหรับคนที่สมัครใหม่ มันก็จะให้ใส่อีเมลนะคะ มันจะให้ใส่อีเมล ตามด้วย blah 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 อันนี้คือหนู อันนี้คือหนูสมัครไปแล้วมันก็เลยบอกว่าคุณสมัครไม่ได้แล้วนะ ถ้า ถ้าแบบสมัครอีกทีนึงก็คือออกจากระบบไปเลยนะ อ่า แล้วก็พอคุณใส่รหัสเสร็จแล้วนะ ก็ให้ใส่ เอ่อ ชื่อ ชื่อตรงนี้ของคุณ เนี่ย ชื่อ ชื่อ skin ของคุณนะ เมื่อคุณใส่เสร็จนะ คุณก็ใส่รหัสคุณเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ แล้วก็คุณก็ slash เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่อีเมล ตามด้วยรหัส แล้วก็ชื่อ ชื่อ skin ของคุณนะ เท่านี้ก็เป็นการสมัครแล้วนะ เพราะว่าที่ไม่สมัครให้ดูก็คือเผื่อมีคนก๊อปปี้อีเมลนะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วย